สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้จะคะจะมารีวิวสไลม์สูตรฟูฟ้องเย่ก็ความจริงมันถ่ายที่พื้นนะแต่ที่พื้นพื้นเรามันเลอะนะเราทำสไลม์บ่อยมากที่พื้น ก็โอเคนะคะ ก็นี่นะ เรา นี่คือสไลม์นะคะมันฟูมากโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เสียงจิ้มฟินหรือเปล่า ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
ที่มีเหตุผล ผมว่าน่าจะดีกว่าการให้เหตุผลตัดใจนะครับ นี่หมอ ตกลงใครรักษาใครกันแน่เนี่ย
ก็แผลได้บ้างด้วย
หมอถามตรงๆเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยหมอชอบใครยังไง
ก็ยืดมาก โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำสไลม์สูตรฟูฟ้องด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย